ครับผมก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ผมอยู่กับผม Tagoling PT เช่นเคยและในวันนี้ เรากลับมาอยู่กันในเกมคุณยาย ซึ่งก็อย่างที่เราเคยเล่นไปเมื่อตอน chapter หนึ่งคือผมตาย และในไลฟ์สดผมผมเล่นไปแล้วใครยังไม่ได้ดูก็ไม่ต้องไปดูเพราะผมปรับให้เป็นส่วนตัวนะ ก็เอาเป็นว่า เอ่อผมเล่นจบไปแล้ว ใช่ผมเล่นจบไปแล้ว อย่าทวงกันนะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมเราจะมาเล่น chapter สองกัน ซึ่งก่อนจะไปเริ่มก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ถึงพัน sub แล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า มาแล้ว บอกเลยคราวนี้ผมไม่กลัว จับโดยคุณยาย ถูกจับแล้วเปล่า หนีจากชั้นใต้ดิน อือฮึ พร้อมหรือไม่ที่นี่เธอมา ผมว่าเขาใช้ Google Translate แน่ๆเลยอุ๊ย ยังเปลี่ยนแปลงไม่ ยังไม่เปลี่ยนแปลง jump scare เนี่ย อ้าวเฮ้ย นี่มัน ห้องชั้นใต้ดิน กูจะเจอเอเลนเยเกอร์ป่ะ ว้าว น่ากลัวเจ้าเฮ้ยเหี้ย <laughs> เสียงไกด์ผมก็ตกใจแล้วอะ ผมจะไม่โฟกัสภาพดีกว่าโฟเพราะภาพมันทำให้ผมขนลุกโคตรๆเลย เออ อู้ไป อู้ยจะตกครับพ่อมึงบอกสันดาน ตรงนี้มันต้องมี jump scare อะไรสักอย่างแน่ๆเลยผมว่า ผู้ชมเชื่อปะ มันต้องมี มันต้องมี ไม่มี เย้ ไม่มี มันมีอะไรเนี่ย ผมต้องเอาอะไรมาวางวะ เฮ้ยกุญแจ เย้ ได้กุญแจแล้ว ได้กุญแจแล้ว ผม ผมโดดไม่ได้ด้วยอ่ะ อุ้ย เสียงอะไรวะ มา กุญแจ ฮัลโหล อ่า ค้อนอีกแล้วสินะ โอ๊ะ ไม่ได้แดกหรอก ผมไม่กลัวแล้วแล้วตอนเนี้ย มีดเหรอ นี่ยายเอามีดมาทำอะไรวะเนี่ย กับสีแดง เพื่ออะไรยาย สวัสดีครับอู้น่ากลัวเว้ย แล้วทำไมค้อนปอนมันต้องมาอยู่ข้างในแบบลึกๆอย่างนี้ด้วยวะ ไหน เออเฮ้ย อันข้างหน้าอะไรอ่ะ คนเหรอ เฮ้ย เชี่ยตกใจหมด คนเหรอหรือว่าอะไรวะ โอ้ตกใจนึกว่าคน คนจริงด้วยมึง <laughs> คนจริงด้วย อย่านะมึง อย่านะมึง อีเหี้ย อย่านะมึง อย่านะมึง มึง มึงอย่า มึง อย่า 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 เออโล่งใจ กูโล่งใจ ถ้าเกิดว่ามึงลุกขึ้นมาแม้แต่เซนเดียว กูด่าพ่อมึงแน่ โอ้ยตายตายทำไมมัน โอ้ยแมงมุม แมงมุมหรือแมว อ่า spider aggressive แมงมุมอีกแล้ว ผมต้องระวังแมงมุมอีกแล้วอ่ะ มาตั้งแต่ชาติโกโหติกา ตั้งแต่ chapter หนึ่ง แม่งก็ยังไม่นี่อีก เฮ้ย ตึ๊กตึ๊กตึ๊กอุ้ยเหี้ย หัวเราหาพ่อมึงบอ กูตบหน้าคว่ำเลย เฮ้ย อะไรอะหนังสือ เฮ้ย อะไรของคุณพี่ครับ อย่าให้ฉันรู้นะว่า เจ้า คือ ลดเสียงก่อน ไม่อยาก ไม่อยากกรีดดัง อุ๊ยโครงกระดูกตกใจ ว้าว มีแบบว่าพวก ไอ accessory ในการจุดไฟด้วย ทำไมข้างบนมันน่ากลัวอย่างงี้วะ กูต้องหลบหนีจากชั้นใต้ดิน อุ้ย อีเหี้ย ไอ้ไอ้สัตว์โอ้ยไอ้เหี้ย เหี้ยเข้ สัตว์โอ้ยเหอะ ยายแม่ง สไปเดอร์ กูไม่อยากเป็นสไปเดอร์แมนอะ ยุบ อุ๊ย jump scare เยอะมาก jump scare เยอะมาก เฮ้ยอะไรตกอีกเฮ้ย ที่ผมต้องเข้าห้องด้วยปะ เฮ้ยยายยายมีห้องเซิร์ฟเวอร์ด้วยเออ ยายกูไฮเทคว่ะแม่งเรียนด้านไอทีชัวร์เลย เอ่อห้องนี้มีห้องนี้อีก ไหน ดูสิไม่มีอะไรเลย ตรงนี้โอ้ย ดีนะไม่ได้โฟกัสถ้าโฟกัสนี่กูตกใจจัดๆเลยนะ ไอผีตัวนั้นนี่เองที่มันมา jump scare ผมมาตอนนั้นอะนี่ไอได้ key มาแล้วได้กุญแจมาแล้ว อ่ะมาข้างหน้านะ แมงมุมเอ้ย อ่ะต้องใช้กุญแจอ่ะเอาไปเฮ้ยสวัสดีครับ สิมองหาพอมึงบอกกูระแวงเด้อ มันมองตามกูจริงด้วย แม่งเอ้ยไม่กล้าไปอ่ะ กูดับโอ้โหคอมันหมุนได้ขนาดนี้เลยเหรอ อีเหี้ย อะไรมองอะไรกันเฮ้ย เดี๋ยวมึงจะโดนมึงจะโดนมองตามพองตายนะมึง บูพ่อมึงอะ บูพ่อมึงบอกมันหมดฮาโลวีนไปแล้ว ไอ้พวกนี้นี่ ไหน ตรงนี้โดน jump scare ชัวร์อุ๊ยไม่โดนว่ะอุ้ยกูดีใจ ฮัลโหล แมงมุมอีกแล้วคราวนี้ผมจะเดินแบบ เอ่อ choose the correct room ผมน่าจะรู้แล้วว่ามันห้องที่ถูกอยู่ไหน มา พร้อม ตอนผมไม่ได้ดูจบนะผมดูไม่จบเพราะว่าผมข้ามๆมาผมกลัวว่ามันจะหมดบรรยากาศ อ่า ถึงนี่เลยประตูอยู่ข้างหน้า ไหนดูสิ มันจะมีอะไรน่ากลัวขนาดนั้นวะ ตรงนี้มันแค่ทางเดินยาวๆอันนั้นอะไรวะ กูไม่ไปแล้วได้ไหมอะ แม่งเฮ้ยกูกดปุ่มชิปใส่กูปุ่มกดปุ่มชิปใส่เลยมึง แมงมุม jump scare เยอะนะเราอะเกมเนี้ยฮะ ตรงนี้มีอะไรไหม นั่น นี่มันเกมผีไทยนี่หว่า คำเตือน คำเตือนอะไร อุ้ย ยาย สวัสดีครับตาเรืองแสงนุ่มปเอาเพลงดับ <laughs> ไอ้สัสหมดบรรยากาศหมดเพลงดับโอ้ตายแล้วยาย ยายลืมใส่เพลง .เอ็ม พี สาม ในไฟล์สินะ เวนตะไลไฟลุก ยายกูแม่ง อ่าตรงนี้คืออะไร เอ่อหาโครงหาไอ้ กะโหลกมนุษย์สองอันแล้วก็เอาไปวางที่โต๊ะ โต๊ะนี้ปะ โอเคมาพร้อมจืบพิซซ่ายายกินพิซซ่าด้วยเหรอ นี่ไงสองอันที่หนึ่ง นี่มันกะโหลกศีรษะเด็กนี่ว่ะ ยายมึงทำอะไรเด็กเนี่ย ไหนเราต้องเอาวางตรงไหนวะลืมละ อ่าตรงนี้แล้วจะมีตรงนี้อีกกูไม่กล้าเข้าไปเลยอะมึง มึงไม่กล้าเข้าเลยอะกูซ่อนได้ไหม ขอซ่อนได้ไหมโอเคไปก็ไปวะ หวังว่ามันจะมีมี jump scare แล้วอุ้ย กัดกู เอาจริงๆเมื่อกี้ที่ภาพมันตัดไปตัดมาเพราะผมไปแอบแอบไปดูไกด์ใน YouTube มานะฮะ ผมเล่นไม่เป็นจริงๆเอาตรงผมเล่นไม่เป็นเลย chapter สองเพิ่งเคยได้เล่นนี่แหละผมกลัวตายด้วยไม่ใช่อะไร และที่บอกฮะผมไม่ชอบเกมผีเพราะฉะนั้น ช่างแม่ง เอ่อวางแล้วก็สองวางเย้เปิดแล้ว นี่เราต้องทำอะไร เดินผมไม่อยากชนพวกนี้เลยมันเป็นโลงศพอ่ะ ผมไม่อยากเดินชนพวกนี้เลยอ่ะ ไหนดูซิข้างหน้ามีอีกวะมีอีก โอ้ตายละ ยายบ้านยายนี่ยายจำแผนที่บ้านตัวเองได้ไงเนี่ย Go outside to grandma เฮ้ยถึงถึงข้างนอกแล้วเหรอ ดีใจ ไม่ดีใจแล้วปิดประตูได้ไหม ไม่อยากไปแล้วอ่ะ เหี้ย อุ้ย อุ้ยอะไรวะอนุสาวรีย์อันใหญ่เหลือเกินสวัสดีครับยาย อย่านะ อย่านะมึง อย่านะมึง เก่งอยู่นะมึง เก่งอยู่นะมึง เก่งอยู่นะ ยายเอ้ยยาย คอไม่มีด้วยมันยืดมาได้ไงวะ คุณยายไม่ได้มีความสุขในวันนี้ ความกล้าหาญคือกุญแจสำคัญในการแก้ปัญหา จริงครับ ยิ่งคุณได้รับประสบการณ์มากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งรู้มากขึ้นเท่านั้น เราต้องกำจัดคุณยาย เฮ้ย จะมี chapter สามใช่ปะ จะดำเนินต่อไปในบทสุดท้าย เราจะมี chapter สามกันใช่ไหม เอ้าเราพากูกลับมาเลย เฮ้ย ถือว่าดี ถือว่าดี เยี่ยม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  jump scare เยอะ แต่ว่าเกมสั้นไปนิดนึง นะฮะ chapter สองคือสั้นมาก แต่ว่าคลิปมันน่าจะยาวเพราะผมแอบไปดู YouTube นะฮะ มา ก็เอาเป็นว่าในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปผมด้วยนะครับผมที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงวันวันด้วยนะครับผมลิ้นพันกันอีกแล้วนะฮะไม่เป็นไร อ่ะ บอกเลยว่าเราเราผมจะรอ chapter สาม เราจะรอ chapter สามมาด้วยกัน ไป